มึงจะขโมยทำไมวะไอ้กูอุตส่าห์ทำตั้งนานไอ้แม่งมึงรู้ไหมผมมันใหญ่ขนาดไหนกูจะได้ใหญ่ขนาดเนี้ยอีแม่งกูไม่เล่นแล้วกูออกเซิร์ฟแล้ว
วันนี้ครับผมจะมาแกล้งขโมยผลของเพื่อนผมใน grow a garden ซึ่งมันชื่อว่าไอเพียวรีแดกอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ไปกดติดตามมันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะหัวร้อนมากแค่ไหน และถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้เนี่ย ผมจะไปขโมยผลไม้ในสวนของทุกคนให้หมดไปเลยดูของกูดิโคตรโคตรโคตรง่อยอ่ะ โอ้ไอใหญ่จังวะกูกดขโมยแม่งเลยดีไหมเนี่ยไอ้
นี่มันมีคาปิบาร่าจิ๋วเลยเว้ยมาดูเดี๋ยว
ไหนคาปิบาร่า
แบบตัวเล็กอ่ะมึงต้องดูดีๆอ่ะ
เอ้ย ไอ้นี่คาปิบาร่าน้อย
ดูตีนมันอ่ะ
โอ้ยไอ้ผลนี้มึงเยอะนะเนี่ย Bone Blossom 76,000 ล้าน
ผลไหน ได้ทำปะบนบอสซัมมึงอ่ะ
กูไม่ได้ทำไว้ว่ะโอ้ยเชี่ยมึงอันเบิ่มเริ่มเลย กูขอสักอันได้ไหมเนี่ย แปลว่ามึงไม่ใช้อะดิ
ก็ไม่ได้ใช้กูทำมันใหญ่เฉยกูเห็นหลานกูมันอยากทำไงกูไปทำให้หลานกูมากูเลยทำบ้างคือมันค้างไอ้เดี๋ยวก็หลุดหรอกอ่ะกูเพิ่งหยิบมาเมื่อกี้
เฮ้ยเพื่อนมันหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
อันนึงนะมันหยิบไป เฮ้ยหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันหายเพื่อน มีคนจอยเข้ามาไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี้ยไอ้เพียว
30 Robux ไอ้เหี้ย
ไอ้เพียวมีคนจอยเข้ามาเพื่อนเมื่อกี้เนี้ย
นี่มึงอยากเห็นคาปิบาร่ากูปะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ตกใจเหรอวะไอ้สัตว์ของหายอะเพื่อนเนี่ยเอ้ยเนี่ยตัวน้อย
เนี่ย ตัวเล็กกว่าเมล็ดซีดอะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เอ้ยคลิปเสียแล้วเพื่อน โอ้โหกูสาจ่าย30
เอา acting ไหม acting ไหม
เออมึงเอา acting เนี่ยไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์เอาดิเอาดิ
มึงจะขโมยทำไมวะไอ้กูอุตส่าห์ทำตั้งนานไอ้แม่ง
ขอโทษเพื่อน นี่เพื่อน
มึงรู้ไหมผมมันใหญ่ขนาดไหนกูจะได้ใหญ่ขนาดเนี้ยเหี้ยแม่งกูไม่เล่นแล้วกูออกเซิร์ฟแล้ว
เอาเพื่อนใจเย็นๆ เอาไอ้เหี้ยโคตรปลอมไอ้สัส
โอเคได้แล้วได้แล้ว ได้ไหม
คุ้มไหมวะ37 Robux มาไหนมึงรีวิวดิมึงมีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีอะไรมีแค่เนี้ยมีแค่เนี้ยส่วนกูมีแค่เนี้ยแหละ
แล้วคาปิบาร่ามันช่วยอะไรวะ
ปั๊มเวลกูจะทำคาปิบาร่าสายลุงคาปิบาร่าสายลุงมันโหด
แล้วอีเวนต์ตรงนี้มันทำอะไรได้บ้างวะ มึงมาสอนกูดิ
มันต้องเอาสถานะเว้ยไหนดูกูดูก่อนอันไหนมันติดสถานะบ้าง
ยังไงวะ ไออันเมื่อกี้นี้เอาไปใส่ได้ไหมไออันใหญ่ๆอะ
ได้ น่าจะติดสถานะอยู่
เฮ้ยมันพันฝาล้านอย่างงี้แค่โคตรถูกอะ <laughs> ไหนวะ ใส่ตรงไหนเนี่ย
กด ถ้าใส่ตรงพระมันจะเก็บแต้มเห็นแต้มปะแต่ถ้าใส่ตรงแรคคูนอ่ะมันจะได้แต้มเลย
อ๋อใส่แลคคูนได้แต้มเลย คุ้มไหมมึงว่าถ้าใส่ไปอะ
เหมือนว่าแต้มมันล็อกแบบล็อกผลระดับอ่ะเข้าใจปะสมมุติว่าผลระดับดีไว้ก็ได้แต้มเท่านี้
แล้วอันนี้มันผลระดับอะไรวะ
น่าจะดีไว้ละมั้ง
เออลองดูแล้วกัน กดเลยแล้วกัน อ่ะ เฮ้ยกูได้ 7ฉีฟอร์ม1ฟุต
มันได้กี่แต้ม
ไอ้คุยผลมึงต้องใหญ่ไอ้เหี้ยได้7ฉี
มันล็อกยังไงก็คือแบบผลระดับนี้ได้เหรียญเท่านี้มันการปั๊มแต่จริงๆก็ปั๊มได้นะมึงเห็นไอดีลิดิกปะมีอยู่พันกว่าแต้ม
อ๋อ มาครับคนดูเรามาสุ่มกันว่าเราจะได้อะไร1 2 3เอ้ย กูได้ legendary ว่ะเพื่อน Taro Flower โอ้ ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย สีชมพู เอามันเก็บได้ทีเดียวอ่ะ อันเนี้ย โอ้